สวัสดีค่ะทุกท่านทาง YouTube เช่นเดิมนะคะ หวานมาแล้วค่ะ episode นี้นะคะก็ทำไฮไลท์เรื่องราวสนุกๆนะคะ มาฝากอีกแล้วค่ะ ก็เป็นเรื่องราวของทาสปีศาจอยู่นะคะ ก็คอนเทนต์ของทาสปีศาจของหวานที่ list ไว้ก็ยังเยอะมากเลยค่ะ แต่ว่าส่วนที่ 1กำลังจะจบไปแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวไว้ไปถามเพื่อนๆในแฟนเพจก่อนละกันว่าจะ ต่อเนื่องฟังต่อเนื่องไปเลยหรือว่าเรารอให้ส่วนที่2 on air ก่อนแล้วค่อยแบบว่าขึ้นคอนเทนต์ต่อไปของทาง เรื่องทาสปีศาจส่วนที่2ดีนะคะ ก็เอาละค่ะ วันนี้นะคะหวานมีเรื่องของการเสียชีวิตแล้วก็การเกิดใหม่ของจีอินเหอนางเอกนะคะ มาฝากนะคะ ก็พวกเราก็จะเห็นแล้วว่าเรื่องราวมันก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ เน้นไปที่นางเอกของพวกเรานะคะ ที่แบบมีความรักแท้รักเดียว แล้วก็ช่วยคนที่นางรักสุดๆ โดยที่นางไม่ต้องการให้คนที่นางรักน่ะรู้ว่านางนี้แหละคอยช่วยเหลือเขาอยู่นะคะ ก็หลังจากที่จีอินเฮอของพวกเราได้แบบว่าทำเป็นเกียรติ แล้วก็ขับไล่ฉางอี้พระเอกชายปาเนี่ยไปอย่างโหดเหี้ยมแล้วนะ ในละครก็จะเป็นแบบนั้นในนิยายก็ประมาณนั้นแหละค่ะ ทีเนี้ย นางเอกเนี่ยก็ได้แสดงถึงความแข็งแกร่งของสายเลือด คือในร่างของนางมีสายเลือด2เส้นนะคะ แล้วไอ้เส้นที่มันเป็นเส้นปีศาจก็คือมีวิญญาณพลังของปีศาจจิ้งจอกเก้าหางอยู่นะคะ แต่อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าเขาดูเหมือนจะชนะซุนเต๋อเซียนจี แต่มันก็ยังไม่ถึงที่สุดไง เพราะว่าหนิงชิงอาจารย์ของซุนเต๋อเซียนจีมาซะก่อนนะคะ ซึ่งกำลาบนางได้แล้วก็พานางน่ะไปขังไว้ค่ะ ขังไว้นะคะ ในละครถือว่าสิวๆมากเลยไม่ค่อยมีฉากทรมาน แต่ถ้าเพื่อนๆได้ดูในเวอร์ชั่นที่เป็นวาดการ์ตูนนะคะ จะเห็นว่านางเอกของพวกเราในระยะเวลา 6 ปีเนี่ยโทรมสุดๆค่ะเลือดโทรมกายทุกวันเลยนะคะ เพราะว่าซุนเต๋อเซียนจีนางใส่พิษใส่วิชาใส่เวทอะไรของนางน่ะเข้าไปทรมานจีอิ่นเหออยู่ตลอดเวลาค่ะ แต่พอมาเป็นละครนะคะ นางเอกของพวกเราน้องดินลาบาเนี่ยคือหน้าเป๊ะมากค่ะ ไม่เคยมีวันไหนที่เลือดโทรมตั้งแต่แบบศีรษะลงมาเลยนะคะ หน้าคือจะต้องเป๊ะค่ะ แล้วจีอินเหอจะตายตอนไหนก็ตายตอนที่ฉางอี้มาช่วยออกไปจากไอ้คุกที่ใต้หุบเหวเนี่ยที่ตำหนักปรมาจารย์อมตะได้สำเร็จนี่แหละค่ะ ฉางอี้เข้าไปพานางออกมาได้ก็จริงนะคะ แต่ตอนที่จีอินเหอนางออกมาเนี่ยไอ้พลังฉีค่ะของนางแล้วก็เลือดนะคะ ก็ไหลออกมาตามพลังของนางที่พังพูออกมาด้านนอกด้วย และในที่สุดก็เสียชีวิตในไม่ช้าหลังจากนั้นนะคะ แต่ก่อนที่นางจะแบบเสียชีวิตไปเนี่ยก็คือฉางอี้ยังอยู่ในโหมดของความเข้าใจผิดอยู่ คือเขาอะเข้าใจว่าจีอึนเหอกลายเป็นมารไปแล้วถึงมีพลังมากขนาดนี้ คือเป็นสายดำไปแล้วนะคะ คือสาย dark อะเป็นมารร้ายไปแล้ว แล้วฉางอี้ก็ยังรู้สึกว่าเขาถูกหลอกลวงจากเมื่อก่อนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นความรู้สึกของชายปาฉางอี้ของพวกเราก็คือเขาทั้งรักแล้วก็ทั้งเกลียดจีอึนเหอเข้าไปถึงในกระดูกดำเลยทีเดียวนะคะ ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยเอาจีอึนเหอไปกักขังไว้อีกค่ะ ก็คือออกจากคุกหนึ่งนะคะนางเอกไปเข้าอีกคุกหนึ่งเอาง่ายๆ ก็ในความเป็นจริงแล้วนะคะฉางอี้อ่ะเขารู้นะว่าความปรารถนาสูงสุดของจีอึนเหอเนี่ยก็คือปรารถนาที่จะได้รับอิสรภาพนะคะ เพราะว่าพวกเขาเคยมีช่วงเวลาหวานๆที่ได้คุยกัน แล้วก็พูดถึงว่าอยากมีชีวิตอยู่ด้วยกันแบบมีอิสระนะคะ ดังนั้นเนี่ยฉางอี้ที่ทั้งรักแล้วก็ทั้งเกลียดจีอึนเหอเนี่ยเขาก็เลยจงใจที่จะทำให้ความปรารถนาของจีอินเหอไม่สมปรารถนาค่ะ เพราะฉะนั้นโอเคอยู่ต้องการอิสระใช่ไหม ดังนั้นไม่ให้อิสระค่ะ จับไปขังซะเลยนะคะ ทีนี้จีอินเหอของพวกเราก็เลยต้องถูกคุมขังอีกเช่นเดิม แต่ว่าเปลี่ยน location นะคะ คราวนี้มาแบบอยู่พื้นที่ที่เต็มไปด้วยหิมะค่ะ ก็ขาวๆโพลนๆเย็นๆไปนะคะ เปลี่ยนจากหุบเหวร้อนๆมาอยู่ที่เย็นๆค่ะ เหมือนทัศนศึกษาเนาะ เปลี่ยนสถานที่จำคุกอะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้จีอึนเหอก็เลยเสียชีวิตไปตอนที่ถูกคุมขังนี่แหละค่ะ หลังจากนั้นนะคะจีอึนเหอเนี่ยก็สามารถฟื้นคืนชีพได้ในฐานะของลูกศิษย์ของหลินห้าวชิงค่ะ ซึ่งบทตรงนี้นะคะก็คือหลินห้าวชิงมาแอบช่วยจีอึนเหอนั่นเอง โดยที่หลินห้าวชิงเขามีตำราโบราณนะคะ มีวิธีที่จะชุบชีวิตจีอึนเหอขึ้นมา วิธีการหลักก็คือเอาไอ้เส้นเลือดที่เป็นสายปีศาจของจีอึนเหอน่ะออกนะคะทำพิธีคือดึงออกจากร่างของจีอึนเหอทั้งหมดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นจีอึนเหอก็เลยเหลือเพียงแค่สายที่เป็นมนุษย์เท่านั้นนะคะ จีอึนเหอสามารถกลับมาเกิดใหม่ค่ะ แล้วก็มีร่างทุกอย่างเป็นมนุษย์หมดเลยนะคะ แล้วก็ตอนแรกที่แบบฟื้นขึ้นมาใหม่กับชาติขึ้นมาใหม่จีอึนเหอสูญเสียความทรงจำทั้งหมดไปค่ะแล้วหลังจากนั้นนะคะ หลังจากที่ได้พบกับฉางอี้เนี่ย ข้อความที่นางได้รู้นะคะ ข้อมูลที่นางได้รับตอนที่สมองไม่มีความทรงจำในส่วนนั้นไปแล้วเก่าๆเนี่ย นางได้รับข้อมูลที่บิดเบือนมาอีกค่ะสำหรับจีอึนเหอนะคะ จากนั้นก็มีการผลัดสลับกันหวานบอกแล้วค่ะ พอนางเอกนะคะ ปิ๊งขึ้นมาจำได้เรื่องราวในอดีตได้แล้วพระเอกค่ะ คราวนี้พระเอกความจำเสื่อมไปนะคะ แล้วนางเอกของพวกเราก็เสียชีวิตไปอีกค่ะ แล้วทีนี้นะคะ เสียชีวิตไปอีกแล้วเกิดมาเป็นอะไร ฟื้นขึ้นมากับร่างกายเป็นสัตว์ประหลาดไปเลยนะคะ ซึ่งก็จะกลับเข้ามา เป็นพวกเดียวกันกับฉางอี้แล้วเพราะว่าฉางอี้เองเขาไม่เคยเปลี่ยนจากการเป็นสัตว์ประหลาดหรือว่าเป็นปีศาจนะคะเขาก็ยังคงเป็นชายปลาเช่นเดิมค่ะซึ่งตอนแรกนะคะตอนที่ย้อนกลับไปตอนที่เกิดมาเป็นมนุษย์ก่อนกับชาติใหม่เกิดมาเป็นมนุษย์ล้วนๆเลยนะคะสำหรับจีอึนเหอเนี่ยตอนนั้นหลินห้าวชิงก็เห็นแล้วล่ะว่านางเอกนะคะสูญเสียความทรงจำซึ่งหลินห้าวชิงเนี่ยชอบใจมากเลยนะคะเพราะว่าเขาก็ไม่อยากให้นางเอกเนี่ยได้รับข้อมูลอะไรที่ทำให้ชีวิตของนางเอกไม่มีความสุขนะคะดังนั้นเขาก็เลยบอกว่าอยู่แบบใสๆอย่างนี้แหละเรียบง่ายไร้กังวลแล้วก็จดจำแต่มิตรภาพแล้วก็สิ่งดีๆอ่ะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะอันนี้ก็คือชีวิตที่หลินห้าวชิงอ่ะมอบใหม่ให้กับจีอินเหอค่ะแต่ทีนี้มันก็มีจุดอ่อนไงอย่างที่หวานได้เกริ่นไปแล้วก็คือมีคนนะคะ มาใส่ข้อมูลที่บิดเบือนเข้าไปซึ่งอย่าลืมว่ามีซุนเต๋อเซียนจีอยู่ค่ะเรื่องนี้มีตัวร้ายตัวเดียวพอนะคะซุนเต๋อเซียนจีนางจัดให้ได้หมดเลยนะคะแล้วเดี๋ยวถ้าเหมือนในนิยายต้นฉบับเราจะได้เห็นความสนิทสนมแล้วก็รักใคร่กลมเกลียวกันระหว่างงูน้อยนะคะซืออี้อ่ะจำได้ไหมคะซืออี้เป็นสัตว์วิญญาณของหลินห้าวชิงนะคะเดี๋ยวต่อไปในชาติที่2ของนางเอกเนี่ยคือนางจะสนิทสนมกับนางเอกมากๆเลยเหมือนกับว่ามีปฏิสัมพันธ์กันทุกวันเอาเป็นเรียกง่ายๆว่าอยู่ด้วยกันแล้วก็เล่นด้วยกันนะคะแต่ก่อนไม่เคยถูกกันเลยนะซืออี้กับจีอินเหอเนี่ยนะคะแต่ว่าเดี๋ยวต่อมาจะรักมากเลยค่ะรักแบบในฐานะเพื่อนสนิทเช่นกันเหมือนดั่งกับลั่วๆเลยนะคะแต่กิมมิคที่ดีมากๆเลยนะคะที่ผู้แต่งนิยายใส่เข้าไปก็คือถึงแม้ว่าจะเป็นมนุษย์แต่เวลาที่นางเอกนะคะหลับไปเนี่ยนางจะตกอยู่ในความฝันค่ะซึ่งความฝันนั้นนะคะทุกครั้งจะมีเขาคนนั้นอยู่ซึ่งเขาคนนั้นก็คือฉางอี้แล้วนางก็จะแบบว่าเอ๊ะฉางอี้เป็นใครอ่ะฉางอี้เป็นใครนะคะแล้วข้อดีของหลินห้าวชิงก็คือเมื่อนางเอกเนี่ยฝันบ่อยๆนะคะนางเอกก็ต้องการที่จะรู้ว่าไอ้คนคนนี้เป็นใครแล้วมาคอยเรียกนางเนี่ยอยู่ในความฝันเนี่ยได้อย่างไรนะคะนางก็เลยเหมือนกับว่าขอเดินทางไปดินแดนทางเหนือก็คือเป่ยหยวนค่ะซึ่งหลินห้าวชิงก็ให้ไปนะคะเพราะว่าหลินห้าวชิงเปรียบเสมือนอาจารย์ที่สอนวิชาให้นางป้องกันตัวแล้วก็ยังคอยบอกให้นางต้องระมัดระวังตัวนะก็คือกำชับแบบก็คือรักอ่ะกำชับแบบดีอ่ะแต่นางเอกก็คือมันเป็นการเดินเรื่องไงนางก็เลยต้องเดินทางไปเป่ยหยวนนะคะแล้วก็ไปพบกับชะตากรรมอีกเช่นเดิมพวกเราก็บำรุงรักษาตับกันไว้นะคะสรุปรวบยอดอีกครั้งนะคะหวานเน้นให้ว่าเรื่องนี้จบดีนะคะ happy นะเพราะว่าพระเอกกับนางเอกในที่สุดแล้วนะคะก็มีความหวังที่จะได้อยู่อย่างอิสระด้วยกันแล้วก็ ที่เขาเลือกที่จะอยู่ก็คือไปอยู่ที่แบบติดกับทะเลตงไห่เลยค่ะ ก็ประมาณเดิน เดิน 2-3 ก้าวก็ลงทะเลไปเลยประมาณนั้นเลยนะคะ มีความสุขมีความสุขเรื่องนี้ติดตามชมกันได้นะคะ ดินลาบาค่ะ แล้วก็เหรินเจียหลุนนะคะ ร่วมด้วยดาราหลายท่านเลยที่แบบงานดีทั้งนั้นเลยนะคะ ก็กำลังอยู่ในช่วงที่พีคสุดๆแล้ว แล้ววันนี้นะคะ วันที่ 1 เมษายนเนี่ยก็คือวันที่จบแล้วนะคะ ในภาค 1 หรือว่าส่วนที่ 1 ค่ะ ทั้งหมด 22 ตอน อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ ชมกันได้ที่ไหนก็หวานโพสต์นะคะ ลิงก์ไว้ในแฟนเพจแล้วเพื่อนๆนะต้องเข้าไป คลิกในนั้นนะคะแล้วก็จะได้ดูเป็นแต่ว่าเป็นจีนนะ ส่วนไทยนะคะ เพื่อนๆสามารถรอดูกันได้ภาคไทยง่ายๆ สบายๆ ฟังเสียงเพราะๆนะคะ ของสัตว์ประหลาดทั้งหลาย ผ่านทางแอปพลิเคชันนะคะ Monomax ทางช่อง Monomax ค่ะ ก็อุดหนุนลิขสิทธิ์นะคะ เรื่องนี้น่าจะลิขสิทธิ์แพงอยู่ค่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นก็อุดหนุนนะคะ คนไทยด้วยกันเนาะเขาจะได้มีกำลังใจในการนำซีรีส์ดีๆ ดังๆ มาทำภาคไทยซับไทยนะคะ ให้กับเพื่อนๆทุกคนแบบในประเทศไทยได้มีความสุขกันนะคะ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ค่ะ หวานขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพแข็งแรง แล้วพบกับหวานใหม่ใน episode ถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง WANSUGAR Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ